ทุกคนเคยรู้สึกเหมือนชีวิตมันวุ่นวายจนจับต้นชนปลายไม่ได้ไหม เหมือนใจมันแกว่งไปมาตามกระแสลม ไม่มีอะไรให้ยึดเหนี่ยว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่พระอานนท์ท่านเคยสอนไว้ เรื่องที่อาจจะช่วยให้ใจเราสงบลงได้บ้าง ฟังด้วยใจนะ พระอานนท์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นพุทธอุปถากผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามากที่สุด ท่านจำคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เยอะมาก เยอะแบบ โอ้โห แล้วท่านก็เป็นคนที่เปิดใจรับฟังทุกสิ่งอย่าง ไม่ตัดสินใคร ทำให้คำสอนของท่านเข้าถึงได้ง่าย ไม่ซับซ้อน เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงทุกข์ พระอานนท์ท่านบอกว่าส่วนใหญ่มาจากความอยาก อยากได้ อยากมี อยากเป็น แล้วถ้าไม่ได้ล่ะ ก็ทุกข์ไง แต่ท่านไม่ได้บอกให้เราเลิกอยากนะ ท่านบอกให้เรา รู้จักอยาก อยากมีสิ่งที่ควร อยากในทางที่ถูกที่ไม่เบียดเบียนใคร แล้วทำยังไงถึงจะรู้จักอยาก พระอานนท์ท่านเน้นเรื่องสติ สติคืออะไร ก็คือการรู้ตัว รู้ว่ากำลังทำอะไร คิดอะไร รู้สึกอะไร รู้ทันความคิดตัวเอง ไม่ปล่อยให้มันพาเราไปไหนต่อไหน แล้วค่อยๆพิจารณาว่าไอ้ความอยากของเราเนี่ย มันสมควรไหม มันจำเป็นไหม ชีวิตมันสั้น อย่าเสียเวลากับเรื่องที่ไม่สำคัญ นี่คืออีกหนึ่งวลีที่ผมชอบมากๆ จากคำสอนของพระอานนท์ ลองคิดดูดีๆนะ อะไรคือเรื่องสำคัญในชีวิตเราจริงๆ ครอบครัว สุขภาพ การพัฒนาตัวเอง หรือแค่ยอดไลค์ในโซเชียล การฟังธรรมะไม่ใช่แค่การฟังเรื่องเล่า แต่มันคือการฟังด้วยใจ ฟังและเอาไปคิดตาม เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความสุข เปลี่ยนความวุ่นวายให้เป็นความสงบ มันอาจจะไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปที่เราจะทำได้ วันนี้ลองสละเวลาสักนิด นั่งลงเงียบๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง แค่นี้แหละคือจุดเริ่มต้นของการมีสติ ใจที่สงบคือใจที่แข็งแกร่ง จำคำนี้ไว้ให้ดี และอย่าลืมแวะกลับมาฟังธรรมะกันอีกนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ